ากๆเลยใจมันพองฟูค่ะ
มุมนี้ประหยัดจนต้องเซอร์ไพรส์มุมนี้ของดีแถมยังปลอดภัยฉลาดประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูง มุมนี้สัญญาจะทำให้คุณอุ่นใจ
สวย สวยมาก สวยเหลือเกิน สวยที่สุด
เฮ้ยถ้าจะอาการหนักนะเนี่ย
ใช่ดิผมถึงอยากให้พี่มาดูด้วยตาไง
เป็นนานยัง
เป็นทุกครั้งหลังอาหาร
โหยมอส ตกอกตกใจหมดเลยนี่
เป็นอะไร
รอตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมาเนี่ยนี่เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวไข่เจียวนะอร่อยที่สุดใน3โลก
ไม่เอาอะไม่ชอบ
ไม่อยากกินตอนนี้ไข่เจียว
กินอย่างอื่นก็ได้มีอย่างอื่นอีกเพียบเลยไป
มาแล้วครับโอ้โหหน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ หน้าตาดีมาก
น่ากินนะ
ครับ
ใช่ น่ากินมาก
เฮ้ย มอสนี่เปล่าตัวการ
ติดใจแม่ค้านี่เอง ใช่ไหมพี่แท่ง
ใช่ สเปคเลย สวยน่ารัก แซ่บแถมทำอาหารอร่อยอีกด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้สามหนุ่มมีดวงใจมาหาถึงที่เลยอ่ะ ปกติอ่ะพี่แท่งมาคนเดียวอ่ะหนูก็ฉี่จะลาดอยู่แล้ววันนี้มาทั้งสามคนเลยอ่ะโอ๊ย อกอีเป็นจะแตก
แหมก็แท่งอ่ะเขาชมหนูนักชมหนาว่าหนูเนี่ยทั้งสวยทั้งฉลาดเลือก
นี่แล้วรับรองว่าจะสละโสดด้วยนะ
อยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว อย่างนี้แหละเหมือนเดิมนี่แหละ
ไม่ต้องห่วงค่ะพี่แท่ง หนูอ่ะได้ทุกรสทุกท่า
ทุกท่า
ใช่ค่ะ บอกเลยว่าแซ่บทุกท่าทั้งผัด ทั้งทอดเพราะหนูมีตัวช่วยที่เลิศที่สุดนั่นก็คือ เตาแก๊สหัวฟู่ติดฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูง
เห็นแล้วใช่
มั่นใจได้
เลือกเลยสิคะพี่แท่ง
เลือกครับแต่ขอเลือกฉลากนะครับ
ฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูง